นะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเสี่ยหมีนะฮะ เสี่ยหมีจะมาเล่นเกมให้ดูนะฮะมันชื่อเกมเนโกะนำโชคนะหรือที่ทุกท่านเรียกว่า แมวนะเกมแมวนะเป็นเกมยอดฮิตที่ทุกคนได้ชอบชื่นชอบกันเลยนะ เสี่ยหมีลองเล่นแล้วบอกเลย very good วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันนะงั้นไปเริ่มต้นกันเลยนะคลิกมาตรงนี้ปึ๊บ เข้ามาหน้าเริ่มต้นมันจะเป็นอย่างนี้อู้มีแต่ซูชิทั้งนั้นเลยหน้าแดกทั้งนั้นเลยนะ ใครยังไม่เป็นคลิกมาตรงนี้นะฮะตาราง การจ่ายเงินรางวัลนะฮะนี่อันนี้คือสัญลักษณ์ของ scatter เกมนี้นะ สัญลักษณ์ Y นะฮะแมว กลองแท็กหรือเปล่าหรือกลองยาวลงมาใบพัดซูชิ ข้าวปั้นแจ็คแมมคิงลงมามันก็จะเหมือนในเกมอื่นเกมทั่วไปนะฮะวิธีการเล่น ลงมาเรื่อยๆมาเรียงๆ scatter อย่างนี้อย่างนี้ ไม่อยากเสียเวลาละไปกันเลยดีกว่าฮะ วันนี้นะหมีเติมมา500นะเริ่มเลยนะเริ่มเลยกดดูเชิงไปก่อนสิ หมุนไปหมุนไปสัก30เบาๆก่อนเสี่ยหมีชอบ คูณ2แล้ว มันว่า very good ยังไงหูย ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไง นี่ขนาด1บูดนะ1บูดนี่เนี่ย ปึ๊บ ยังไงครับคูณ2โอ้โหปฏิโถเทนัง ยังไงต่อ เฮ้ย แล้วมาไหม นี่นะฮะจำนวนได้มันก็จะได้ตามเบ็ดที่เราเล่นนะฮะแต่ถ้าอยากได้เยอะๆก็ต้องเพิ่มนะแต่เสียว่าเสียจะเพิ่มละอย่างนี้ มันช้าไป ยังไงโอ้โหมาไหมฮะ ใบพัด คูณ2ยังไงต่อสิ ให้เสียภูมิใจหน่อยสิ คูณ4สุดยอด บอกเลยนะ ว่า สุดยอดจริงๆนะ ถ้ามันไม่ให้นะเดี๋ยวหมีเนี่ยหมีจะแดกแมวให้ดูเนี่ยหมีเนี่ย มันก็สวยนะฮะขนาด1บูดนะ ดูเขาให้สิโอ้ยดูเขาให้สิ รางวัลเมกะ บอกเลยนะดูกล้องนะมองกล้องนะ very good เพิ่มนี้ต้องเพิ่มหมีเพิ่มนะหมีขอเพิ่มนะไม่โดนใจหมีเลยนะ เสียหมีเสียหมีรออยู่นะ ขอเป็นห้าบูดห้าบูดก่อนนะปกติเสียหมีก็จะเล่นอย่างนี้นะ เบาๆอ่ะนะเบาๆก็เบาจริง ยังไงต่อฮะ มาหน่อยไหมมาหน่อยไหม มาให้หมีหน่อย อยากโดนหมีจับแดกใช่ไหม คูณสิ ยังไงฮะ คูณ8เข้าหน่อยไหม เข้าหน่อยไหม นี่โอ้โหมันจะเยอะไปแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอิ่มหมีพีมันใช่ไหมฮะ ยังไงต่อ มีแต่ได้กับได้นะฮะค่าย PG นี่นะฮะหมีเล่นมาตั้งแต่วัยเยาว์นะฮะ เล่นมาจนตอนนี้นะเล่นตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะตอนนี้หอยเท่าฝาตีนเลยนะของหน้าหมีเนี่ย scatter มาตั้ง4ตัวนะอ้าวอย่างนี้มันเป็นเรื่องดีนะ ยังไงฮะ เข้า free spin นะฮะทุกท่านอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า free spin มันจะได้หมุนฟรีกันนะ ไปกดเริ่มกันเลย มันจะฟรีในฟรีไหมไม่สิ มาขนาดนี้ไม่ฟรีหรอกมั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย โอ้ยโอ้ยยังไงโอ้โห มาอีกไหมคูณ18เลยเหรอ โอ้โหน้าตกเลขนะคูณซะเยอะเชีย ยังไง โอ้คูณเยอะนะ หมุนรอบสุดท้ายแล้วยังไงเอ่ย โอ้โห มันทำไมมันให้แถวนี้ล่ะ น่าไม่เข้าใจจริงๆเลย ปฏิโถเถนังจริงๆเลยนะ เฮ้ยเสียใจเสียใจจับแดกให้หมดเลยแมวพวกนี้ เฮ้ยไม่โดนใจนะ นะขอเพิ่มแล้วกันนะ มันกำลังสวยนะตอนนี้สวยกว่าเมียนะที่บ้านอีกดูลายสล็อตสิว้า เอ้ยเพิ่มไป10ไป ขอเท่านี้พอ ให้หมีหน่อยนะ หมีเล่นทุกวันนะเกมนี้นะ อ่ะเล่นจนเพื่อนเรียกเสียอ่ะจะบอกให้ <laughs> ยังไง เฮ้ยอีกตัวได้มุยขออีกตัวได้มุยโอ้โหมาแล้วโอ้ยนี่เกินปุยมุย เอ้ามาเลย มาให้หมีภูมิใจหน่อยมะ ถ้าแมวไม่ให้หมีจะจับแดกให้หมดเลยนะ ให้หน่อยนะ อย่าใจร้ายกับหมีนักเลย ยังไงยังไงสิ เฮ้ย เกินไป เฮ้ย อย่างนี้สิน่าคบหาสมาคมซะ เอาแล้ว วันของหมีมันได้กำเนิดขึ้นแล้ว วันนี้เหรอวะ รวยวันนี้เราไม่เล่นวันนี้จะให้เล่นวันไหนแล้ววะ มาอีก ยังไง มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ ปาติโตไม่มาเว้ย หัวใจใครนะหัวใจหน้าหมีนะเสียงอย่างนี้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะ มาอีก ปั๊บปั๊บ ยังไง มาอีกไหม มาอีกไหมคูณยี่นะคูณยี่สองนะ เฮ้ยขออีกนะขออีกขอแบบมาปังๆเลยนะขอให้หมีหงายไปเลยนะ มาทีแต่มาให้ปังอ่ะปังปุริเย่อะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วแมวมันเริ่มให้แล้ว <laughs> มา โอ้โห เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เศรษฐีก็วันนี้แล้ววะ โอ้ยก็ยังเนี่ยขนาดยังหมุนไม่หมดนะคะเนี่ยมันจะเกิดปุยมุย เฮ้ย เฮ้ย มันกะไม่เก็บไว้เองเลยเหรอวะมีไอ้แมวเนี่ยฮะ โอ้ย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  โอ้อีแป้นจะแตก โอ้โห มา สวยสวยสวย โอ้ย นานจริงๆนะฮะ นาวันนาเล่นให้ดูเท่านี้พอดีกว่า เดี๋ยว รอบหน้ามาเจอกันใหม่นะฮะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย